ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง ชาวอีสานลั่นทุ่งหนึ่งเก้าเก้าสอง วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศ ทุ่งหญ้ากินนี่ แปลงนี้เป็นแปลงของป้าหน่อยคนสร้างเวียกนะครับ เป็นการเปลี่ยนจาก นาข้าวเป็นนาหญ้า แต่ก่อนเราทำนานะครับ ปีละหนึ่งครั้ง พื้นที่หกไร่ ขายข้าวได้ประมาณปีละ หมื่นห้าพัน บาท ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแปลงหญ้า ก็ จำหน่ายหญ้าเนี่ย ทั้งปีนะครับ จำหน่ายทั้งปีเลย ก็เฉลี่ย ทั้งปีนะครับ รายได้ทั้งปีนี่ ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าไฟ ก็ประมาณ เกือบแสนนะครับ เกือบแสน อันนี้คือยังไม่หักค่าใช้จ่าย นะครับ ก็บางคนก็แต่หลักแสนนะครับ ถ้าขยันหน่อยนะครับ อันนี้ป้าหน่อยก็มาทำหลัก เพื่อที่จะปักท่อ พี วี ซี นะครับ ในการเปิดน้ำ หดหญ้านะครับ ตรงจุดนี้เราไม่ได้ปลูกเพิ่มนะครับ หญ้าก็เกิดขึ้นมา ก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาเสริมมาเพิ่มมาเติมมาแต่ง เรามีวิศวกรก็เริ่มวางท่อประปา นะครับ วิศวกร ระดับ ซี แปด นะครับ เริ่มวางท่อประปา หญ้ากินนี่บ่มักน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหน้าฝนนี่เพิ่นสิเหลืองเออเห่อเด้อครับพี่น้อง แต่ก็อย่าไปตกใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่เหลืองเราเอาเครื่องตัดหญ้านี่ตัดเลยนะครับ ตัดให้จำโคนเลย แล้วให้เขางอกขึ้นมาใหม่ นะครับ เขาต้องการน้ำพอชุ่มๆพอประมาณนะครับ ไม่ต้องการแบบ น้ำท่วมน้ำขังอย่างเงี้ยไม่ชอบนะครับ เขาชอบแค่น้ำดินชุ่มๆแค่นี้ ก็เสียให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดี ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ก็จะมีปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่ แต่ว่าปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยอันตรายที่มากกับขี้ไก่คือแมงวันครับพี่น้อง แมงวันหลายโพด เพราะขี้ไก่เขามีกลิ่นเหม็นนะครับ แต่ว่าจะงามเร็ว หญ้างามเร็วเขียวเร็ว นะครับ นี่นี่แปลงนี่เบิ่งพี่น้องนี่ เขียวจนใบลากดินนะครับ เพราะว่าถือปุ๋ยขี้ไก่เข้าไป แล้วก็เพิ่มปุ๋ยเคมีให้เขานะครับ ปุ๋ยเคมีก็มีทั้ง ยูเรีย สามสิบ สี่สิบหก หรือสูตร สิบเอ็ด เจ็ดห้า หรือ สิบแปด สี่ห้า ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้มาไล่ทอใหม่นะครับสิได้ว่างทอกันใหม่อยู่ครับ เพราะว่าสายยาง ใส่มาสี่ห้าปีสายยาง เริ่มกรอบเริ่มชำรุดเสียหายแล้วนะครับ แต่ว่าทอ พี วี ซี นี่ อายุนานนะครับ อยู่มาเป็นสี่ห้าปีก็ไม่เป็นไร แต่ก็มีบางจุดที่ต้องใส่ ทอยางในการเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่าเพิ่นได้สี่ห้าปีมันก็สิกรอบเพราะว่าเราบ่ได้เก็บนะครับ เราจะเอาไว้ วางไว้ตามทุ่งนาอย่างนี้เลยนะครับ ตากแดดตากฝนตากลม แล้วก็ถึงเวลาระยะหนึ่งเขาก็จะกรอบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ ในการรดนะครับ ค่าปุ๋ย ก็ถือว่าเป็นความสุข อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นความสุขที่ได้ทำเกษตรนะครับ ขาดทุนคือกำไร นะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าเฮ็ดนาได้พี่น้อง เฮ็ดนาขายข้าวปีหนึ่งประมาณ หมื่นห้าสองหมื่นนะครับ ประมาณนี้ หักลบกบนี้แล้วขาดทุน แต่ว่าปลูกหญ้าเนี่ยเขาเกี่ยวได้ตลอดปีนะครับ เกี่ยวได้ทุกเดือน เดือนละห้าร้อยเดือนละพันเดือนละสองพัน เดือนละสามบางคนก็เดือนละหมื่น บางคนก็เดือนละสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ความขยัน นะครับ แล้วแต่ลูกค้า นะครับ ผู้ใดมีลูกค้าหลายก็ เก็บเกี่ยวได้หลายนะครับ บางคนบางท่านนะครับ มีเงินฝากที่ธนาคาร หลักล้านนะครับ หลักล้าน เพราะการปลูกหญ้าจำหน่ายนะครับ ก็ดีใจในเพิ่นอยู่ แต่ว่าป้าน้อยเนี่ยก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินซื่อๆพี่น้องเฮ็ดพอมีความสุขพอได้ผ่อนคลาย หลังจาก
อยากลงทุน
เซาเวียกเซางานมากก็มาลงทงลงทา จักหน่อยเราก็สิไปหา งัดทางงัดสับหน่อไม้ นี่หญ้าพวกนี้ขึ้นเร็วมากนะครับหญ้าหวายเนี่ยบ้านผมเรียกหญ้าหวาย ดอกปั๊บร่วงไปงอกขึ้นมาใหม่หนากว่าเดิม นะครับหญ้าหวาย เอาคลิปนี้พอกันซ้ำนี่ครับพี่น้อง เพราะว่า น้ำคือบอกล่ะ เปลี่ยนไปทางใหม่บ่ เอามาเบิ่งแปลงนี้ครับแปลงนี้หญ้ากำลังสวยนะครับ กำลังสวยๆแต่กำลังมัน เปิดหลายรูไหมทำไม น้ำมันเบาจัง มันมีท่อหลุดที่นี่ เอาพอกันซ้ำนี้ครับพี่น้องขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ครับพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ